ว่านะคะ 080 655 อันนี้
อร่อยค่ะ เลิศค่ะ
มากินประจำ
ไม่ ประจำค่ะ มาที่นี่ก็สี่รอบแล้วเนอะสี่รอบแล้วค่ะ
สี่รอบแล้วโอ้โหแสดงว่าแฟนพันธุ์แท้นะครับ
สี่รอบแล้วค่ะ <laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสารพัด Channel อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครถนนสายสี่ตัดใหม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับร้านแบงค์ทุเรียนหมอนทองระยองนะครับก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับไปท่านผู้ชมไปดูกันเลย พี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขายทุเรียนมากี่ปีแล้วครับพี่
4 ปีแล้วครับ
4 ปี
ครับ
อยู่นี่ตลอดเลย
อันนี้เป็นอีกสาขาหนึ่งสาขาหนึ่งอยู่หน้ารถไฟนครปฐม
อ๋อ อยู่นครปฐมอยู่หน้ารถไฟ
ใช่ เต็นท์สีเหลือง
อ๋อ อันนั้นคือร้านใหญ่เลย
ใช่
อ๋อ มานี่ก็คือตรงนี้ได้เสียค่าเช่าไหมพี่
เสียครับ
อ๋อ เสียเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่ตรงนี้มา4 ปี
ครับ
ขายทุเรียนอย่างเดียว
ทุเรียนด้วยแล้วก็มะพร้าว
อ๋อ หน้ามะพร้าวก็เอามะพร้าว
ครับ
หน้าทุเรียนก็เอาทุเรียน
ครับผม
มีขายทั้งปีไหมครับทุเรียน
ไม่มีทั้งปีทำแต่ในฤดู
อ๋อ ครับผมพอหมดไอ้นี่ก็ไปเอามะพร้าวต่อ
ใช่ครับ
มันก็จะครบรอบพอดี
ใช่
เออเป็นไงพี่กำไรดีไหมทุเรียนเนี่ย
ปีนี้ก็พอได้ครับ
พอได้เนาะ
เศรษฐกิจมันแย่ลง
อื
ครับผม
แย่ลงแต่ก็
ก็ยังขายขาประจำอาศัยลูกค้าประจำ
พอได้อยู่ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมากินเนื้อไหนครับเนี่ย
ชอบน้องนุ่มในครับ
กรอบนอกนุ่มในร้อยทั้งร้อย
ใช่ ครับ
<laughs> ครับผม
ครับ
แล้วพี่ไปรับทุเรียนมาจากไหนครับ
อันนี้ไปซื้อที่สวนจันทบุรีระยอง
ไปที่สวนเลย
ใช่
ไปเอามาที2-3 ตันเลยดิ
ใช่ครับ
โอ้โหมาไปตัดดิบมาหรือว่า
ตัดดิบมาพี่
ไปตัดดิบมาแต่ต้องเป็นลูกแก่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไล่เคาะขายเอา
อ๋อแล้วก็ไล่เคาะขายเอา
ครับผม
คือ ลูกที่มันแบบว่าสุกแล้วเราเอาออกมา
ใช่
ครับผม ฝากร้านหน่อยครับพี่
ครับผมก็ชื่อร้านแบงค์ทุเรียนหมอนทองคุณภาพมีสองสาขา
ครับ
สาขาแรกอยู่หน้ารถไฟนครปฐมเต็นท์สีเหลืองสาขาที่สองอยู่ถนนสายสี่พุทธนครตัดใหม่
ครับผม ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
8 โมงถึง4 ทุ่มครับ
8 โมงถึง
4 ทุ่มหรือจนกว่าของหมด
4 ทุ่มแล้วมีไฟเหรอพี่
มีครับมี
อ๋อมีไฟนะครับแล้วที่สาขานครปฐมเหรอครับ
ครับ สาขานครปฐม เปิด8 โมงถึง4 ทุ่มเหมือนกัน
ครับผมก็ท่านผู้ชมครับมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมนะครับ แวะมาอุดหนุนพี่อะไรนะ
แบงค์ครับ
พี่แบงค์ทุเรียนหมอนทองระยอง
ครับผม
ครับผม
Oh, let me up with a bright smile on now.
จริงๆ ผมมาเมื่อตอน เที่ยงยังเต็มไอ้นี่อยู่เลย
You look into my eyes and felt a feeling
280
Now waiting for you, but don't hurry, oh slowly, oh yeah. The moon is around us. You look into my eyes, together
เท่าไหร่คะ
to make the
2
twilight, my only, my
ผมเลยก็สองภู
Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people you're the one
อ่ะ
want to be with you, come on in love.
อ๋อมันไม่เค็มใช่ไหม
Somebody else
มันก็เลยนิ่มกว่าใช่ไหม
ตอนนี้ก็เวลา5 โมงนิดๆนะครับท่านผู้ชมลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ผู้ชม วันนี้หมดเลยละครับ600 โลนะครับ วันนี้นะครับ600 โลนะครับ
อร่อยค่ะ
ทุเรียนร้านนี้เป็นไงครับ
เลิศค่ะ
มากินประจำ
ไม่ ประจำค่ะ มาที่นี่ก็สี่รอบแล้วเนอะสี่รอบแล้วค่ะ
สี่รอบแล้วโอ้โหแสดงว่าแฟนพันธุ์แท้นะครับ
สี่รอบแล้วค่ะ <laughs>
สุดยอดครับผม
ลืมใส่แมส
ยับเยินยับเยิน ต้องรีบทางก่อน ช่วงนี้
Dark in the spotlight, do I wanna know?
ว้าว สีเหลืองอร่ามเลย สุดยอด
ขอ
ว้าว
รอบหนึ่งพี่
เนี่ยเบอร์ห้างนี่ค่ะ
ว้าว น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม
ว่าไง2 โล 3 299ครับ 299ครับ ครับ 290
วันนี้เอามากี่กิโลพี่
วันนี้ประมาณ400-500ได้
โอ้โห สุดยอด
ไม่มีแล้วหรอพี่ ยังไม่สุก
เอาเลย
เดี๋ยว
แค่3 โล 390อ๋อ เช้าใช่ไหมอ๋อก็ทำมาแค่แล้ว เราไม่นานค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่
550,000
โอ้โหมารถจะหมดแล้วนี่
ทั้งหมดเลย
เหลืออยู่ไม่กี่ลูก โอ้โห ครับท่านผู้ชมครับ ก็ก่อนจบคลิปวิดีโอนะครับ ท่านผู้ชม ฝากร้านทุเรียนหมอนทองระยองอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนายแบ๊งค์ทุเรียนหมอนทองระยอง รับประกันเนื้ออ่อนรับคืน นะครับ ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ